ราศีพฤษภ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพฤษภเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะก็ได้ย้ายออกจากภพวินาศนะคะ ย้ายเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ จากนี้ไปนะคะอีกหนึ่งปี เจ้าชะตาจะประสบกับความโชคดี จะมีลาภมีผลจะมีทรัพย์สมบัติมากขึ้น หรือหากช่วงใดก็ตามนะคะที่เจ้าชะตามีเคราะห์กรรม หรือว่ากำลังดวงตกอยู่ คุณก็จะมีดาวพฤหัสนะคะ ที่จะคอยคุ้มโทษคุ้มภัยให้ จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา เมื่อดาวพฤหัสนะคะย้ายออกจากภพวินาศก็จะทำให้ชะตาชีวิตของคุณจะมีความราบรื่น มีความสะดวกสบายมากขึ้น ชีวิตจากนี้ไปนะคะก็จะติดขัดน้อยลง แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพฤษภคุณยังมีดาวอีกหลายดวงนะคะ ที่โคจรอยู่ในภพวินาศ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์นะคะ ดาวเจ้าเรือนพันธุ ก็ยังโคจรอยู่ในภพวินาศไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ก็แปลว่าเจ้าชะตาก็อาจจะต้องไปพบเจอกับปัญหาเกี่ยวกับบ้านรถ หรือว่าครอบครัวก็ได้ บางคนนะคะ คุณอาจจะผิดใจกับคนในครอบครัว หรือบางครั้งช่วงนี้ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่ารถอาจจะเสียหายจนคุณต้องซ่อมแซมก็ได้ ส่วนดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็ยังโคจรอยู่ในภพวินาศไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ก็จะส่งผลนะคะให้เจ้าชะตาในช่วงนี้ คุณจะอารมณ์ไม่ค่อยดี อาจจะมีโลกส่วนตัวสูง หรืออาจจะมีความเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบตัว ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพวินาศ ก็แปลว่าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภ คุณเองก็ต้องระวังนะคะ ต้องมีความรอบคอบในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายกันให้ดี เพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณอาจจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก บางคนอาจจะต้องเอาเงินที่มีไปซ่อมบ้านซ่อมรถ หรืออาจจะต้องคอยช่วยเหลือเรื่องเงินทองให้กับคนในครอบครัวก็ได้ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุ ก็จะย้ายเข้ามาสู่ราศีพฤษภนะคะ ย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็แปลว่าช่วงนี้นะคะ ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภจะค่อยๆกลับมาพลิกฟื้น และดาวอาทิตย์นะคะ ก็ได้ย้ายเข้ามาโคจรร่วมกับดาวพฤหัสดาวคู่มิตรใหญ่ ก็ย่อมจะส่งผลดีให้กับชาวราศีพฤษภ จะทำให้คุณมีโชคดีในเรื่องของบ้านรถและก็ครอบครัวเข้ามา หรือว่าหากก่อนหน้านี้นะคะ คุณมีปัญหาใดๆก็ตาม พอพ้นกลางเดือนพฤษภาคมไปได้ ปัญหาที่เคยมีอยู่ก็จะเริ่มคลี่คลาย แล้วก็ชีวิตของคุณจะผ่อนคลายสบายใจมากขึ้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็จะย้ายออกจากภพวินาศและโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ ได้ตำแหน่งทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี ก็จะส่งผลนะคะ ให้คุณจะดูดีมีเสน่ห์มากขึ้น จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณนะคะ จะเริ่มมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งมากขึ้น และในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ก็จะย้ายออกจากภพวินาศอีกหนึ่งดวง ช่วงนี้นะคะ ชีวิตของคุณก็จะได้พ้นเคราะห์พ้นภัยแล้วนะคะ การเงินที่เคยติดขัดมีปัญหาหรือว่ารั่วไหลออกไปก็กำลังจะค่อยๆดีขึ้น เจ้าชะตาจะได้ตั้งหลักตั้งต้นกันใหม่ สิ่งหลายๆก็จะค่อยๆทยอยหายไปและสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะเข้ามาแทนที่ ภาพรวมดวงชะตานะคะ ช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ ชาวราศีพฤษภอาจจะมีความติดขัดบ้างนะคะ อาจจะมีปัญหาความวุ่นวายอยู่บ้าง พอกลางเดือนไปแล้วนะคะ เมื่อดวงดาวได้ย้ายออกจากภพวินาศ ก็แปลว่าคุณกำลังจะได้กลับมาพลิกฟื้นอีกครั้ง และดวงของคุณนะคะ ก็จะอยู่ในจุดที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆมาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวเสาร์นะคะ ก็ยังโคจรอยู่ในราศีกุมภายใต้ภพการงาน ก็จะส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีพฤษภ คุณจะมีความคิดมากคิดเยอะ หรือว่าอาจจะมีความเครียดในเรื่องของการงานธุรกิจที่คุณทำ และยิ่งช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ มีดาวหลายดวงที่ไปรวมตัวกันอยู่ในภพวินาศ ก็ยิ่งกระตุ้นให้คุณจะรู้สึกคิดมากเป็นพิเศษคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจจนอยากจะลาออกจากงาน ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะ คุณเองก็มีดาวพุธดาวศุกร์นะคะ ที่โคจรอยู่ในภพเสียก็อาจจะส่งผลให้ยอดการค้าของคุณ อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ยังไงก็ขอให้รอพ้นกลางเดือนพฤษภาคมไปก่อนนะคะพอดวงดาวย้ายออกจากภพเสีย ชีวิตของคุณก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้น หากใครนะคะที่กำลังย้ายงานเปลี่ยนงาน ก็มีโอกาสจะได้งานในช่วงนี้ หรือหากใครที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ กลางเดือนพฤษภาคมไปแล้วคุณก็สามารถทำได้นะคะ เพียงแต่ว่ากว่าความสำเร็จจะมีเข้ามาหาคุณนะคะ ก็จะเห็นกันในช่วงเดือนมิถุนายน มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ดาวพุธดาวการเงินของคุณนะคะ ยังโคจรอยู่ในภพวินาศ และดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงินก็โคจรอยู่ในภพวินาศด้วย ก็จะยิ่งส่งผลนะคะ ให้ในเรื่องของการเงินการหารายได้ของคุณ จะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้และเดือนพฤษภาคมนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีภาระค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างมากด้วย ดังนั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภ คุณจะต้องบริหารจัดการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการใช้จ่ายกันให้ดี เพราะว่าคุณมีโอกาสจะติดขัดมีปัญหาได้ แต่พอผ่านวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมไปได้นะคะ สถานการณ์ทางการเงินของคุณก็จะมีความคลี่คลายมากขึ้น เงินทองก็จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้นในช่วงปลายเดือน ส่วนในเรื่องของโชคลาภเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะมีโชคมีลาภจากแฟนจากคนรักนะคะ ที่จะคอยเข้ามาช่วยเหลือคุณ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีดาวหลายดวงที่โคจรอยู่ในภพเสียหายก็จริง แต่ว่าดาวอังคารดาวคู่ครองของคุณนะคะ ยังโคจรอยู่ในภพลาภะ ก็จะส่งผลนะคะ ให้มีแต่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณอยู่เหมือนกัน คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ คนรักก็จะคอยช่วยเหลือดูแลคุณ ส่วนคนที่ยังโสดก็มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ แต่ว่าคุณมีดาวพระราหูนะคะ ที่โคจรร่วมกับดาวอังคาร ก็แปลว่าหลายคู่นะคะ คุณอาจจะต้องระวังปัญหา อาจจะกลายไปเป็นมือที่สามของใครก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ